สวัสดีครับ พวกเรา ETC
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไหร
ซิงเกิลเพลงไม่อยากจะรับรู้นะครับ เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ได้ ETC ได้ร่วมงานกับฟองเบียร์ซึ่งฟองเบียร์อัลบั้มนี้มาเขียนให้เราสามเพลงด้วยกัน เพลงนี้ก็เป็นจริงๆเป็นเพลงแรกที่ที่นั่งเขียนด้วยกันนานมาแล้ว แล้วก็ เพลงนี้พูดถึงอารมณ์ของคนที่เลิกกับแฟนเก่า แต่ต้องไปเจอกับแฟนเก่า โดยบังเอิญ แต่แฟนเก่าดันเอาแฟนใหม่มาด้วย ซับซ้อน <laughs> แต่เป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่าบาดตาบาดใจนะครับ ก็เลยแบบได้คำนี้ขึ้นมาไม่อยากจะรับรู้
ไม่ต้องการเห็นภาพที่เขามีเธออยู่ข้างกาย ไม่ต้องการช้ำไปกว่านี้ฉันวอนได้ไหม จะพาเข้ามาประโยชน์อะไร อยู่กันไกลๆก็ดี
สำหรับ เอ็ม วี ไม่อยากจะรับรู้นะครับ บรรยากาศการถ่ายทำนะครับ เราได้น้องบอมมาช่วยเล่นให้ด้วยนะครับ บรรยากาศการถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านไปด้วยดีครับ เพราะว่าน้องบอมนี่เขามีฝีมือเขาแสดงได้ดี ตีบทได้เก่งนะฮะ แล้ว
คือคนที่ดูน้องบอมแล้วเนี่ยจะรู้สึกสงสารเขา เพราะว่าเขาต้องเจอสถานการณ์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เลิกกับแฟนเก่าแล้ว ยังอุตส่าห์ย้ายไปเจอกันที่หอใหม่อพาร์ตเมนต์ใหม่ ไม่พอแฟนเก่ายังมาอยู่ชั้นเดียวกันอีก ต้องขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกันอีกคือมันหลายอย่างนะครับ ซวย ซวยอะบอกได้เลยว่าบอมซวย
สวัสดีครับ
พวกเรา ETC
ไม่อยากจะรับรู้ ว่าเธอรักกันเท่าไหร